ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อาร์เนอร์ สล็อตเข้าทำเนียบกุนซือรายที่ 5 ซิลแชมป์พรีเมียร์ลีกตั้งแต่ปีแรก สล็อตประเดิมคุมทีมลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อปที่ประกาศอำลาตำแหน่ง และก่อนหน้าที่หงส์แดงจะเถลิงบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกในเกมเฝ้าบ้านพิชิตสเปอร์ 5-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายน เขาเคยพาทีมดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์มีลุ้นคว้า 4 แชมป์อยู่ช่วงหนึ่งด้วย แต่สุดท้ายสล็อตเหลือแชมป์รายการเดียวให้จับต้องกระนั้นก็ดีความสำเร็จดังกล่าวทำให้นายใหญ่สกินเฮดขึ้นแท่นเป็นกุนซือรายที่ 5 ที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอง ตั้งแต่ปีแรกที่เขาย้ายมาคุมทีมลูกหนังของเมืองผู้ดีต่อจากโชเซ่ มูรินโญ่ คาร์โล อันเชลติ มานูเอล เปเยกรินี และอันโตนิโอ คอนเต้ มูรินโญ่ เชลซี 2004-2005 อันเชลติ เชลซี 2009-2010 เปเยกรินี แมนซิตี้ 2013-2014 คอนเต้ เชลซี 2016-2017 กุนซือดัตช์คนแรก อาร์เนอ สล็อตนายใหญ่ลิเวอร์พูลสร้างชื่อเป็นกุนซือดัตช์คนแรกที่ประกาศศักดาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองเป็นผลสำเร็จ นอกจากจะเป็นกุนซือรายที่ 5 ที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกประดับบารมีตั้งแต่ย้ายมารับงานในลีกเมืองผู้ดีเป็นซีซั่นแรกแล้ว สล็อตได้ชื่อว่าเป็นผู้จัดการทีมชาวเมืองกังหันลมรายแรกด้วยที่สามารถคว้าแชมป์รายการดังกล่าวกับการพาลิเวอร์พูลยำใหญ่สเปอร์ 5-1 ในเกมที่แอนฟิลด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายนขณะเดียวกันมีการเผยสถิติว่าหากนับรวมสมัยยังเป็นดิวิชั่น 1 เดิมเข้าไปด้วยมีกุนซือทั้งหมด 10 ชาติที่ได้แชมป์ลีกอังกฤษโดยก่อนจะถึงคิวของนายใหญ่จากแดนทิวลิปประกอบไปด้วยผู้จัดการทีมชาวอังกฤษสกอตแลนด์ชิลีไอร์แลนด์เหนือฝรั่งเศสโปรตุเกสสเปนและเยอรมนี นอกจากนี้ในวัย 46 ปีสล็อตถือเป็นผู้จัดการทีมอายุน้อยที่สุดเป็นอันดับ 3 ที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกรองจากโชเซ่ มูรินโญ่จากเชลซีและเคนนี่ ดัลกลิชจากแบล็กเบิร์น โมซาลาห์อันดับไหน 10 ดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของลิเวอร์พูลจากการมีชื่อติดสกอร์บอร์ดที่แอนฟิลด์ทำให้พ่อค้าแข้งชาวไอคุปสร้างสถิติเป็นดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกในหมู่นักเตะต่างชาติแทนที่เซร์คิโอ อาเกวโรได้แล้วจากผลงาน 185 ประตูขณะเดียวกันหากนับรวมประตูในทุกรายการซาลาห์รั้งอันดับ 3 ของทำเนียบดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมแอนฟิลด์โดยเขาเป็นรองแค่เอียนรัชกับโรเจอร์ฮันต์2รายเท่านั้น 1 เอียนรัช 356 ประตู 660 นัด 1980-1987 1988-1996 2 โรเจอร์ฮันต์ 285 ประตู 492 นัด 1958-1969 3 โมซาลาห์ 244 ประตู 397 นัด 2017 ถึงปัจจุบัน 4 กอร์ดอนฮอดสัน 241 ประตู 377 นัด 1925-1936 5 บิลลี่ลิดเดล 228 ประตู 534 นัด 1939-1961 6 สตีเวนเจอราร์ด 186 ประตู 710 นัด 1998-2015 7 ร็อบบี้ฟาวเลอร์ 183 ประตู 369 นัด 1993-2001 2006-2007 8 เคนนี่ดันกริช 172 ประตู 515 นัด 1977-1990 9 ไมเคิลโอเว่น 158 ประตู 297 นัด 1996-2004 10 แฮร์รี่แชมเบอร์ 151 ประตู 339 นัด 1915-1928 เมื่อประวัติศาสตร์เปลี่ยนขั้วลิเวอร์พูลทวงบัลลังก์คืนจากแมนยูหลัง 20 แชมป์เท่ากันขอขอบคุณบทความจาก Hossalonso ไม่กี่เดือนหลังจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันประกาศวางมือขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือเจ้าของตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกเขาได้ปรากฏตัวที่โรงละครโลรี่เพื่อร่วมงานเปิดตัวอัตชีวประวัติเล่มใหม่ของตัวเองบนเวทีเขาถูกเชิญให้ขยายความถึงประเด็นต่างๆที่เขียนไว้ในหนังสือโดยเฉพาะเมื่อพูดถึงอดีตนักเตะชื่อดังของแมนเชสเตอร์อย่างเดวิดเบคแฮมรอยคีนและรุดฟานิสเตอรอยซึ่งเป็นที่รักของเหล่าเรดอาร์มี่ฉะนั้นเขาจึงต้องระมัดระวังคำพูดเป็นพิเศษอย่างไรก็ตามกับอีกหัวข้อหนึ่งที่เขาชอบพูดถึงอยู่เสมออย่างทีมลิเวอร์พูลมันต่างออกไปเซอร์อเล็กพูดถึงพวกเขาได้อย่างเต็มปากเฟอร์กี้ย้อนเล่าเรื่องราวสุดคลาสสิกกับเป้าหมายที่วางไว้ตั้งแต่เข้ามากุมบังเหียนยูไนเต็ดช่วงกลางทศวรรษ 80 ว่าจะโค่นพวกนั้นลงจากบัลลังก์ให้ได้ตลอดการคุมทีมแมนยูของเซอร์อเล็กเขาพาปีศาจแดงครองความยิ่งใหญ่นับตั้งแต่เปลี่ยนจากดิวิชั่น 1 เป็นพรีเมียร์ลีกเมื่อถึงเวลาตอนลงจากตำแหน่งในปี 2013 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีจำนวนแชมป์ลีกสูงสุดอังกฤษเหนือกว่าลิเวอร์พูล 20-18 สมัยและสิ่งที่ยอดเยี่ยมก็คือเขาหัวเราะเบาๆในคืนนั้นเมื่อเดือนตุลาคมปี 2013 แฟนบอลรุ่นใหม่ของเราทุกวันนี้ไม่มีแม้แต่ความทรงจำว่าลิเวอร์พูลเคยประสบความสำเร็จมาก่อน ถึงวันนี้ลิเวอร์พูลได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งสมัย มันเป็นความสำเร็จที่สุดแสนพิเศษจากเหตุผลหลัก 2 ประการ 1 คืออาร์เนอร์พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เข้ามา อีกเหตุผลคือแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งก่อนของพวกเขาเกิดขึ้นท่ามกลางการระบาดของโควิด -19 ซึ่งมีข้อจำกัดเรื่องล็อกดาวน์ หมายความว่านี่จะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1990 ที่ลิเวอร์พูลจะได้ชูถ้วยแชมป์ต่อหน้าหมู่เดอะค็อปที่สุดแล้วสิ่งที่สำคัญในเชิงประวัติศาสตร์ก็คือนี่เป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 ของลิเวอร์พูลเทียบเท่าสถิติที่ยูไนเต็ดทำไว้เมื่อปี 2013 ซึ่งลิเวอร์พูลเองใช้เวลานานถึง 2 ทศวรรษในการไล่ตามระยะห่างที่เคยถูกมองว่าไม่มีทางจะตามทันสำหรับยูไนเต็ดช่วงปลายยุคเฟอร์กูสันความพยายามที่จะรักษาความเป็นหนึ่งกลายเป็นความฝังใจทั้งในหมู่ผู้จัดการทีมนักเตะและแฟนบอลหลังจากคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ 26 ปีเมื่อปี 1993 เพราะฤดูกาลต่อมาตอนที่ไปเยือนแอนฟิลด์นั้นพวกเขาถูกต้อนรับด้วยป้ายผ้าที่เขียนว่าค่อยกลับมาใหม่ตอนที่พวกแกได้แชมป์ 18 สมัยแล้วช่วงปลายปี 2009 แฟนผีแดงเดินทางไปยังเมอร์ซี่ไซด์พร้อมกับป้ายผ้าที่เขียนว่าพวกแกให้เรากลับมาได้เมื่อ 18 สมัยตอนนี้เรากลับมาแล้วและปีนั้นริโอเฟอร์ดินานด์กล่าวว่าการไล่ตามทันลิเวอร์พูลทำให้ความรู้สึกสะใจเป็นพิเศษและเสริมว่าเป้าหมายต่อไปคือการแซงหน้าให้ได้ขณะที่เพื่อนร่วมทีมอย่างแกรี่เนวิลซึ่งเคยเล่าว่าลิเวอร์พูลคือฝันร้ายในฐานะแฟนบอลยูไนเต็ดตั้งแต่เด็กมันจะยิ่งใหญ่มากถ้าเราทำได้ถึง 19 ก่อนพวกเขาและกลายเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุดของอังกฤษแบบไร้ข้อกังขาแล้วพวกเขาก็ทำได้จริง 1 วันถัดจากที่แมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ 19 อย่างเป็นทางการในเดือนพฤษภาคม 2011 แฟนบอลยูไนเต็ด2คนได้ตั๋วแอบเข้าไปชมเกมในบ้านของลิเวอร์พูลที่เจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วชูป้าย MUFC 19 Time บริเวณฝั่งอัฒจันทร์แอนฟิลด์โรดพร้อมถ่ายภาพเพื่อนร่วมแผนการอีกคนที่อยู่บน main stand ก่อนจะรีบหนีออกไปขึ้นรถที่จอดรออยู่ด้านนอกสตีเวนเจอราร์ดเขียนไว้ในอัตชีวประวัติของเขาว่ามันเจ็บปวดที่เรายังคงหยุดแชมป์ลีกอยู่แค่ 18 สมัย ขณะที่ยูไนเต็ดซึ่งตามหลังเรามาหลายสิบปี กลับเป็นแชมป์ได้ครั้งแล้วครั้งเล่า วันที่เฟอร์กูสันเกษียณในปี 2013 ตัวเลขอยู่ที่ 20-18 โดยที่ดูเหมือนว่าการเปลี่ยนอำนาจหนนี้จะเป็นการเปลี่ยนขั้วแบบถาวรลิเวอร์พูลตอนนั้นเป็นทีมธรรมดาธรรมดารั้งอันดับ 7 และก่อนหน้านั้นก็จบอันดับ 8 6 และ 7 ตลอด 3 ฤดูกาลก่อน แม้ยูไนเต็ดอาจต้องใช้เวลาในการปรับตัวหลังจากไม่มีปูชนียบุคคลท่านนี้แล้ว แต่อาณาจักรที่เฟอร์กูสันสร้างขึ้นตลอด 2 ทศวรรษนั้นดูเหมือนจะแข็งแกร่งพอที่จะคงอยู่ต่อไปได้ อย่างไรก็ดีประวัติศาสตร์คือสิ่งที่ต้องเรียนรู้ และมิอาจจะเพิกเฉยต่อเรื่องราวในอดีตได้ แม้แต่เรื่องถ้วยคอมมูนิตี้ชิลด์ก็ยังมีความคลุมเครือ รูปแบบเป็นที่ยอมรับในปัจจุบันการพบกันระหว่างแชมป์ลีกกับแชมป์ FA คัพเพิ่งเริ่มต้นในปี 1974 ขณะที่ก่อนหน้านั้นยูไนเต็ดคว้าแชมป์รายการนี้ไปแล้ว 7 ครั้ง รวมที่ต้องแบ่งกัน 2 ครั้ง ส่วนลิเวอร์พูลได้มา 3 ครั้งแบ่งกัน 2 ครั้ง และย้อนไปไกลกว่านั้นรูปแบบการจัดแข่งก็เปลี่ยนไปเรื่อยไม่มีความแน่นอน ยังมีการถกเถียงอีกว่าถ้วยยูโรเปียนซูเปอร์คัพสโมสรโลกหรืออินเตอร์คอนติเนนตัลควรนับเป็น trophy หลักหรือไม่ แต่ทั้งลิเวอร์พูลและยูไนเต็ดต่างก็นับถ้วยเหล่านี้รวมอยู่ในเกียรติประวัติของตน หากไม่รวมลิเวอร์พูลจะนำ 46-44 กระนั้นก็ดีสิ่งที่แน่นอนก็คือในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเข็มนาฬิกาได้หมุนกลับมาทางฝั่งลิเวอร์พูลอีกครั้ง เมื่อเฟอร์กูสันวางมือในปี 2013 ยูไนเต็ดมีถ้วยรวมทั้งหมดมากกว่าลิเวอร์พูล 62-59 หากนับคอมมูนิตี้ชิลด์และเสมอกันที่ 44-44 หากนับเฉพาะ trophy หลักหลังจากคว้าแชมป์ลีกคัพและยูโรปาลีกในปี 2017 ภายใต้การคุมทีมของมูรินโญ่แต่ความสำเร็จ 7 trophy หลักภายใต้การคุมทีมของคล็อปพาลิเวอร์พูลกลับขึ้นมานำ 51-47 ไม่นับคอมมูนิตี้ชิลด์สิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องทำต่อไปคือการเดินหน้าคว้าแชมป์เรื่อยๆ แอตกินสันกล่าวว่ายังไงซะยูไนเต็ดก็จะกลับมาได้แน่นอน แต่ก่อนจะถึงวันนั้นเราสามารถคว้าแชมป์ลีกเพิ่มอีก 3-4 ครั้ง มันจะสุดยอดมากแต่แม้ในยามยากลำบากอย่างที่ลิเวอร์พูลเคยเผชิญในยุค 2000 และยูไนเต็ดเจอทั้งในยุค 1980 และทศวรรษที่ผ่านมาสโมสรที่ประสบความสำเร็จที่สุดก็มักจะหาหนทางเติม trophy ในตู้โชว์ของตัวเองได้อยู่เสมอ ยูโรปาลีกยังเป็นเป้าหมายของยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ และหากพวกเขาผ่านบิลเบาได้ก็จะยืนยันได้ว่า trophy ใบที่ 69 คือการทวงคืนสถานะสโมสรที่ประสบความสำเร็จที่สุดในอังกฤษ อย่างน้อยๆก็จนกว่าลิเวอร์พูลจะลงเล่นคอมมูนิตี้ชิลด์ในเดือนสิงหาคมอาณาจักรต่างๆเคยรุ่งเรืองและล่มสลายมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน สมดุลแห่งอำนาจยังคงพลิกผันไปมาอยู่เสมอ การต่อสู้จึงไม่มีวันสิ้นสุด หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ